ไม่หยุดเลยแหละตัวนี้แหละมีถูกต้องเลยเนี่ยดื่มมาตั้งแต่โอ้ยปีห้าแปดห้าเก้ามาดู happy คือ perfect อ่าผมดื่มมาตั้งแต่รุ่นนั้นแหละอาจารย์บนจะพูดก็ตกโอ้ยดื่มมานานแล้วนี่คนนี้ใช่ไหมแกจำได้หมอไง
แล้วแล้วทำไมถึงเวลาสั่งทีสั่งยกลังเลยอะ
คือผมดื่มตัวนี้เช้าเย็นอันนี้กลางวันหวานอร่อยเปรี้ยวๆดื่มง่ายครับ
คุณดื่มเช้าวันเย็นเลยแล้วถามหน่อยว่าบางคนอ่ะเขากลัวสมุนไพรแต่พี่ชยันอ่ะยืนยันดื่มด้วยตัวเองมาสิบปีแล้ว
ใช่
อันนี้คือตัวจริงเลยนะสิบปีมาก็ยังดื่มอยู่ต้องบอกเลยว่าน้ำดื่มสมุนไพรคุณหมออุบลเนี่ยไม่เป็นอันตรายสามารถดื่มได้ต่อเนื่องแล้วดื่มมาสิบปีเนี่ยถามเลยว่าสุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นเพราะว่ากำลังเราดีไงผมผมไม่วิ่งตอนเย็นทุกวันนะ
โอ้โหวิ่งเย็นทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันในวันละห้าโลห้าโลผมไม่เคยขาด
โอ้โห
มันมาดีตัวนี้เพราะ
แล้วไปหาคุณหมอโรงพยาบาลบ้างไหม
ไปสามเดือนครั้งผลเลือด พี เอช ค่า พี เอส เอ็ม ก็มันยังไม่ลงไง
ก็คือดี
ดีมันก็ดีคือดีขึ้นอ่ะดีขึ้น
ดีคือว่าใช้คำว่าเสถียรดีขึ้นด้วยก็คือดื่มมาสิบปีไม่มีสารตกค้างมั่นใจในตัวคุณหมออุบล
ครับไม่เป็นไรเลย ผมมั่นใจใช่ผมมั่นใจในตัวหมอหมอผมจะดื่มต่อไปเรื่อยๆ
มัน ดื่มตั้งแต่ปีห้าแปดอ่ะคุณผู้ชมก็ตีว่าสิบปีอ่ะก็เลยแบบมั่นใจดื่มมาค่าตับค่าไตดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตัวพี่ชยันเองอ่ะดื่มเองการันตีด้วยสุขภาพของตัวเองทุกวันนี้แข็งแรงวิ่งวันละกี่โลคะ
รับรอง ห้าโล
วิ่งวันละห้าโลนะวันละห้าโลเลยต้องบอกเลย
<laughs> เนี่ยบุงตะลัวอย่างดีบุงตะลัวเป็นเป็นน้ำล้อมรอบอย่างดีเลย
น้ำล้อมรอบเลยใช่ไหมคะก็คือปกติสั่งทีเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสั่งทีละลังนะพี่ชยันเนี่ยขอบคุณพี่ชยันมากวันนี้อุตส่าห์มาทำธุระแล้วก็เลยได้มามีโอกาสมาพบแล้วพี่ชยันมีอะไรอยากจะบอกคนที่ยังลังเลดื่มสมุนไพรอยู่ไหมคะ
ครับ ทางนึงโอเคครับ อะไรครับ <laughs> จะกินเพิ่มดีกว่า ก็อยากบอกว่าให้มาลองหันดื่มสมุนไพรดูแต่ยาหลวงแล้วก็อย่าไปทิ้งเรากินตามที่หมอให้มานั่นแหละก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ ของดีแค่นี้ตรงนี้อ่ะอืมมาดื่มตัวนี้ผมแนะนำ
ยังไงขอบคุณจริงๆนะคะวัน
โอเค